ไหนอ่ะ
<chuckles> เริ่มแล้วเนี่ย <laughs>
น่ารัก เมื่อเธออยู่ไกล หวานหวานละไม นี่แหละใจของเธอ ห้ามใจ คิดยังไงก็เผลอ กลัวว่าฉันจะเก้อ เธอรักก่อนได้ไหม ซ่อนไว้ บอกใครไม่ได้ ทั้งที่หัวใจ ที่แอบไปรักเธอ ห้าม ใจ ห้ามยังไงก็เผลอ <laughs> เอ้ยกลับไปกลับมา กลับไปกลับมาหาที่จบไม่ลง <laughs> มาไปตรงไหนเดี๋ยวคิดก่อน ซ่อน ไว้ บอกไปกลัวเศร้า เขาไม่รักเรา คงตั้งฉันจะบัน ความใจ โอ้อ่อนซ้อมต้องไปซ้อมใหม่ครับ คลิปนี้เรายังไม่ได้ลงเรายังไม่ไลฟ์สดเราแค่ มาทานข้าวกลางวัน
กินข้าวเหนียว <chuckles>
กินข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวอันนี้ ตำซั่วน้องติดใจตำซั่วก็เลยมากินข้าวเหนียวก็ขณะที่เราตำซั่วก็ จัดก่อน มา เอ้า
ตำซั่ว <laughs>
ตำซั่วทำไมไม่มีเส้นขนมจีน
<laughs> ทุกคนตำซั่ว มันอย่างงี้ค่ะ อันนี้คือปูปลาร้า <laughs> อ้าวหมอสมชายมา <chuckles>
อะไรผอ.เหรอ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเดิมบางนางบวช <laughs>
ไม่เป็นไร แล้วผอ.เลี้ยงหน่อยดิ
ให้ผอ.เลี้ยงหน่อยดิ
ผอ.เลี้ยงส้มตำหน่อยได้ไหม
อย่ามานั่งแถวนี้นะ <laughs> มานั่งนะ <laughs> ฉลอง ฉลอง อะไรวะ ฉลองแว่น
ฉลองแว่นใหม่หรือผอ.เลี้ยงข้าว
ให้ผอ.เลี้ยงข้าว มากับ คนขับรถ
แล้วส่งพลังกินส้มตำเนี่ยจะถามน้องว่าตำซั่วทำไมไม่มีเส้นขนมจีน
ตำซั่ว
ก็เลยลองให้เขาดูก่อน
ตำปูปลาร้า โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน3 นาทีใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแบบ